โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปนะครับในเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่เคยเล่นนะครับวันนี้กลับมาแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยฮะอาลาดินกันนิดหนึ่งดีกว่านะครับเพื่อนๆมานะวันนี้เอาเข้ามา 2,000 นะครับขอเล่น bet 50 ไปก่อนนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้นะครับจะใช้เวลากี่นาทีนะฮะกับช่วงเวลา 1 ทุ่ม 31 นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะลองเปิดใจกับค่ายใหม่ๆดูบ้างละกันนะฮะ ดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ scatter จะมาหรือไม่3ตัว นะครับยิ่งไวยิ่งดีเลยนะฮะ เพิ่ม bet เป็น bet ละ100ละไม่สนละไอ้เบงของมันมาครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ scatter มาแล้ว3ตัวมาเฉย4ตัวด้วยซ้ำเพื่อนๆไวเหมือนโกหก ฮัลโหล ฮัลโหลคิตตี้โห ลูกกระโปเด๋ครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ scatter 4ตัวครับ อะไรกันครับเนี่ย เจออย่างนี้นะครับจุกๆครับเพื่อนๆรับเต็มข้อนะฮะ อาหมุนไปขอบวก4โอ้โหไอแบนได้ต่ำสุดเลยนะครับแต่ได้กี่หมุน10หมุนครับคูณที่1ฮะเพื่อนๆน่าจะคูณ4นะ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆมาดูกันหน่อยนะครับว่าโบนี้นะครับจะแตกเลยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมา จัดเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไอ้ลูกกระโปเด๋ โอ้โหคูณ3ไปแล้วนะแต่ยังนิ่งอยู่คูณ4ให้แล้วด้วย มาดิยังบางมากยังบางมากแม่ อะไรวะทำไมมีแต่เม็ดเล็กๆครับ แต่พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคค่อยๆต่อครับเพราะว่าวันนี้เอาเข้ามาแค่2เครเท่านั้นนะครับเลิกได้ก็ต้องขึ้นมา4เครนะครับหรือว่า 4,000 นะครับแตก 100% นะครับเลิกเด เรียบร้อยครับรอบนี้บิ๊กวินของจริง เห็นป่ะใครว่าเกลือว่าเปิดใจค่ายใหม่นะครับมา 100% ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ไอ้ลูกกระโปเด๋โอ้โหขาดอีกตัวเดียว scatter 1,500ของจริงครับเม็ดนี้ เรียบร้อยครับ ท่วมท่วมเลยนะ ท่วมท่วมเลยลูกกระโปเด๋ <laughs> นะ โอ้โห กดกันหน้ามันเลยเพื่อนๆได้เชื่อบ่องเครนี่ก็รอดได้ นะครับปาฏิหาริย์ที่1ครับจบ10ฟิลิปปินส์ ขึ้นมา 3,500 นะครับเยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเอาเข้ามาแค่ 2,000 เท่านั้นนะครับเท่ากับวันนี้ผมบวกอยู่ที่ 3,000 นะครับเบ็ดเสร็จมีอยู่ 5,000 นะถือว่าจบนะครับในระยะเวลาไม่ถึง 5 นาที นะครับไม่ ใครๆก็ทำได้นะครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่ารับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไปเสี่ยงกันเองเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะครับสนใจเพิ่มเติมทางด้านล่างนะครับประมาณนี้ช่วงเวลานี้ถ้าฟังไม่ทันลองกรอไปฟังใหม่ละกันไอ้เบนไปเลิกเฮงๆรวยๆครับ